อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับครับเพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกวันนี้ก็ออกมาติดตั้งนะครับเซตกวนวิชั่นนะครับเซตหนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว สองกล้องในตัวเดียวนะครับ แล้วก็ในลักษณะของการติดตั้งนะครับ ก็จะไปติดตั้งที่ตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปลั๊กไฟที่เป็นกล้องตัวเก่านะครับ ที่เราได้เปลี่ยนออกนะครับ ก็จะเอากล้องตัว เอส หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าแปด ตัวนี้มาใส่แทน นะครับ
Aaron S Z feat Red Gas, Panuk, V G and Family Gas.
แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ แต่ก่อนมันจะมีปลั๊กนะครับที่อยู่ข้างในแล้วก็จะมีกล้องแบบ ไอ พี Camera ตัวเล็กนะครับ แต่ทีนี้มันเสียก็เลยเปลี่ยนตัวนี้มาใส่แทนนะครับ นี่ครับเห็นไหมถ้าทุกท่านสังเกตนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ มันจะหมุนตามเรานะครับ นะเห็นไหมมันจะหมุนตาม ในกรณีนี้คือผมติดตั้งแล้วก็ทำเป็นระบบติดตามความเคลื่อนไหวไว้นะครับ มันก็จะหมุนตามเราแบบนี้เห็นไหม นะครับ ทีนี้เรามาดูที่หน้าจอกันว่ากล้องที่หมุนหมุนตามเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคนะครับปึ๊บ อ่า ในกรณีนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่ ไอ ดี Cloud หรือว่า อ่า Cloud นะครับ เพราะว่าเราใส่เป็น Memory Card นะครับ นี่ครับ ถ้าเราเดินปุ๊บนะครับ มันก็จะเดินหมุนตามเรานะครับ ไม่ว่าเราจะไปซ้ายหรือไปขวานะครับ เพราะว่าตัวด้านบนที่เป็น ซี ซี ที วี เนี่ยมันจับ นะครับ มันจับความเคลื่อนไหวแล้วก็จะหมุนตามนะครับ เห็นไหม นี่ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือข้อดีของตัวนี้ก็คือความละเอียดนะครับ ถ้าเกิดว่าดูใกล้ๆนี่เห็นสิวเลย แล้วก็ซูมไม่แตกด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบติดตามความเคลื่อนไหวนี่ครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากติดตั้งชุดนี้ก็สามารถทัก inbox สอบถามข้อมูลได้เลยนะครับ